ค่ะเช้านี้วันที่ 22 เดือน 1เนาะเดือนมกราเดี๋ยวพาไปดูต้นกล้า ที่เพาะไปคราวก่อน มันจะมีถาดที่เพาะไป ช่วงปลายปีที่แล้วเนาะวันที่ 31 เดือนธันวา แล้วก็ช่วงต้นเดือน เดือนนี้ที่ผ่านมาเนาะแล้วก็มีเพาะหลายชุด ว่าเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เปิดให้ดูก่อนเดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่ง ก็มีตายมั่งรอดมั่งเพราะว่าอากาศมันหนาว เห็นไหมพอเปิดแล้วน้ำมันหยด คราวก่อนย้ายต้นกล้าเห็นไหมไปแล้ว มันหนาวมันเย็น เดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นน่าจะเป็นพริก กะเหรี่ยงไหมเดี๋ยวให้ดูนะความชื้น นะความชื้นจะเป็นเชื้อราไหมเราทำให้ต้นกล้ามันตายเนี่ยเห็นไหม โดยที่ว่าอากาศมันเย็น อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนเดี๋ยวต้องเพาะอีกถาดหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันไหมกะเหรี่ยง มีปัญหา แย่เหมือนกันนะเนี่ย ชุดนี้ไม่แน่ใจว่าใช้ดินเก่าไหม คราวก่อนเคยเพาะอะไรไม่แน่ใจ ไม่รู้มะละกอป่ะก็เลยตากแดดแล้วเอามาใช้ใหม่ไหม น่าจะมีส่วนหรือเปล่า เพราะว่าดินต้นกล้า เอาดินเก่ามาเพาะ มันจะมีปัญหา ไม่แน่ใจนะอันนี้คิดไปเองหรือเปล่าไม่ได้พอดีไม่ได้จดไว้ด้วย อันนี้ก็เป็นพริก super hot ขี้หนู super hot ถาดที่เพาะไปช่วงวันที่31น่ะตายที่ย้ายต้นกล้าเมื่อกี้เนี่ย ตายหมด300กว่าเมล็ดพันธุ์ นี่เห็นไหม เนี่ยมันจะตาย อันนี้น่าจะเป็นจินดา จินดาโอเค เนี่ย กำลังคิดว่า ดินแบบนี้มันก็เหมือนกันเนาะดินแบบนี้ก็มีตายนะ ว่าดินแบบนี้ความชื้นมันสูงแต่ถ้าไม่ลดนี่ก็ไม่มีปัญหา นี่ ตายแล้วแถบนี้จริงๆงอกดีนะ เพาะไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คราวก่อนที่ลงคลิปไป วันที่เท่าไหร่วันที่5เนาะ วันที่5วันนี้วันที่22ก็งอกแล้วแหละ อันนี้วันที่เท่าไหร่20อันนี้เก็บเองวันที่7วันที่7เขียนเองงงเอง เดี๋ยวดูถาดนี้ถาดนี้ก็เป็น super hot super hot อันนี้เป็นดินใหม่ความชื้นที่ว่าความชื้นมันสูง เมื่อกี้ไม่แน่ใจเป็นดินเก่าหรือคิดไปเองยังงงๆกับตัวเองอยู่เนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นต้นกล้ามะละกอแยกออกไปก็ตาย อันนี้ก็จะเป็นพวก มะนาวแล้วก็มะเขือพวง นี่ที่ว่าย้ายออกมาถาดแรกที่แบบให้เห็น เอาให้ดูไม่ใช่ให้เห็น ที่เห็นแรกๆที่ลงคลิปนะตายหมดนะ ตายหมด ไม่แน่ใจอะหนาวก็มีส่วน จริงๆต้นกล้ามันงอกออกมาช่วงเดือน2กำลังพอดี นี่ถ้างอกมาช่วงเดือน1กับเดือน12เนี่ย มันจะหนาวเนาะเพราะว่ามันหนาวสุดก็ที่นี่ก็ประมาณ 7-8 องศาก็มี บางวันแต่ส่วนมากทางอิบารากิประมาณ 4-5 องศา ติดลบนะติดลบก็ประมาณ-6 -7 ก็มี พูดถึงติดลบ บางวันก็-3 -4 อันนี้มะละกอลองตัดไม่ work คิดว่าไม่ตัดดีกว่า มะละกอเนี่ยก็มีตายนะแยกออกมาย้ายออกมาคราวก่อนที่ลงคลิปไป อันนั้นก็เป็น อะไรนะผักชีฝรั่ง นี่อันนี้ตาย ไม่รู้จะทันวะเนี่ยนี่ ตายนะนี่อันนี้คงจะรอด แต่ไม่รู้ว่าจะรอด ไปถึงไหนเนาะ วันนี้ก็วันที่22เดือนมกราเดี๋ยวดูด้านนี้ ด้านนี้ก็ต้นมะละกอ เป็นพันธุ์ อันนี้เป็นพันธุ์ของสอนแดง เดี๋ยวให้ดูนี่ต้นเตย นี่แล้วก็ขา รอดแต่ใบเหลือง อันนี้จะเป็นแขกนวลอันนี้น่าจะไม่ work ไม่แน่ใจอะนะ มันจะตายไหมเห็นไหม ดูดิ ให้น้ำเยอะก็ไม่ได้คันไม่ให้น้ำก็กลัวมันตายในความคิดที่เราแบบดูต้นกล้าเนาะ นี่อันนี้น่าจะรอดดูแล้ว ดูท่าทางแล้ว อันไหนรอดก็ไปปลูก ปีที่แล้วน่ะ ช่วงจังหวะประมาณเดือน11มั้งต้นกล้าเขาออกมาพอดีเนาะ เพาะต้นมะละกอนะ พอย้ายต้นกล้าพอช่วงเดือนมีนามันก็โตสวยแบบนี้ อันนี้ก็ตายไปหลายต้นแล้วนะเนี่ยดูดิ กำลังคิดว่าจะย้ายออกไหมเนี่ยกำลังคิดอยู่ หรือจะไว้ทรงนี้ ตัวเองไปปลูกเองอะไรเงี้ย หลุมหนึ่งปลูกสัก 2-3 ต้นแล้วก็ไปคัดออกตัดทิ้ง ปีหน้าว่าจะทำไม่เยอะหรอกมะละกอจะทำประมาณสัก4 ถาดพอ เพราะว่าขี้เกียจดูแล ยังจับทางไม่ถูกมะละกอ เดี๋ยวให้ดูต้นมะนาวต้นมะนาวไม่มีปัญหานะอันนี้เอาไว้เฉยๆจริงๆไว้ข้างนอกก็ได้ เอาไว้ข้างนอกก็ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวออกดีกว่า มันชนกับนี้ คราวก่อนพอดีย้ายต้นกล้ามามันอยู่ในถาดนี้ ก็เลยเอาไว้ด้วยกัน ชะอมก็โอเค ชะอมโอเค ไม่มีปัญหา ชะอมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว กระถินก็เหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูต้นแค เพาะไปช่วงเดือน น่าจะเดือน 7 เนาะ ได้เมล็ดพันธุ์มาช่วงกลับเมืองไทย จิกจิกมา นี่ ไม่รู้จะได้กินดอกปะ สภาพโดยรวมวันนี้ก็ประมาณนี้ไหม มะละกอก็ใบเหลืองเหลือง หาต้นที่แบบสวยๆ ความหนาวมันมีส่วน ต้นนี้ก็น่าจะพอได้เนาะ เดี๋ยวให้ดูด้านโน้น ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ก็มีเพาะ นี่ ว่าจะเพาะไอ้กะหล่ำปลูกเอง ปลูกกินเอง อันนี้ก็เป็นคะน้า ว่าจะปลูกในกระถางก่อน ด้านนี้ก็เพาะพริกนะ นี่มีหลายสายพันธุ์ที่เล็กๆ พริกเดือยไก่ พริกอะไรมั่ง พริกขาวมั่ง ยังไม่งอก เอาไว้ก่อน ยังไม่งอก อันนี้ยังไม่งอก ดูโซนนี้ โซนนี้ก็ยังไม่งอก มันจะเป็นพวกผักสลัด เพาะ จะปลูกในกระถาง อันนี้ไหม นี่พริกซุปเปอร์ฮอตนะ ตาย ถาดที่สองนะ อันนี้ก็ 300 เมล็ดพันธุ์นี่ก็ไปแล้ว ด้านนี้ก็เพิ่งเพาะยังไม่งอก เพาะไป 2 วันก่อนมั้ง ยังไม่งอก นี่ใช้ดินใหม่ อันนี้นะ ตาย ซุปเปอร์ฮอต ซุปเปอร์ฮอต ตาย มีปัญหา เนี่ย อันนี้ยัง เดี๋ยวเปิดไปก่อน อันนี้ก็เป็นพริกอะไรนะ ที่เทอร์โบ เทอร์โบงอกแล้วนะ ดินมันจะแตก อันนี้ยังเป็นพริกของอัมพวา เอามาลองปลูก ว่าจะทำพริกแห้ง อันนี้เป็นต้นกล้ากะหล่ำมั้ง ให้ดูด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นมะเขือพวง มะเขือพวงก็เดี๋ยวก็จะแยกใส่กระบอก ย้ายออกจากถาด อันนี้ปักชำ ย้ายออกจากกระถาง ไม่ใช่ถาด กระถางนี่นะ วันนี้ก็โอเค โดยภาพรวมก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นต้นอะไรนะ ถ้าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าต้นดอกเงินดอกทองเนาะ ปักชำไว้เฉยๆ สภาพวันนี้ก็ประมาณนี้ ดูมะนาว มะนาวนี่ดีๆ เนี่ยต้นนี้เก็บกินได้ตลอดนี่ เหลืองแล้วเนี่ย เนี่ย เอาไปทำกับข้าว ใส่ลาบน้ำตกเนี่ย อันนี้ ใบเขาเริ่มที่จะออกมาใหม่เนาะคราวก่อนประมาณเดือน 10เดือน11นี่แหละเอาใบออกให้หมดเลย เพราะว่าอยากจะเปลี่ยนใบใบมันแก่มาก จะ ให้ออกแบบใบงามๆแต่ก่อนมันใบแบบจะแก่แบบหลายปีน่ะก็เลย ตัดสินใจเอาออกให้หมดเลย อันนี้ก็เปลี่ยนดินในกระถางแล้วก็ตัดรากออกเริ่มติดแล้ว ก็ตัดแต่งลง นี่ ตัดกิ่งลง ก็คงใช้เวลานิดนึงกว่าเขาจะ งอกออกมาใหม่กิ่งแขนงแต่ใบนี้ปีที่แล้วปีก่อน เอาใบออกหมดแล้วเคยลงคลิปไปเนาะต้นปีก่อน อันนี้ก็โอเค เนี่ย โอเคไม่มีปัญหา อันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนก็ใบมันก็ยังโอเคไม่มีปัญหาก็ไม่ทำ ก็ไม่เอาออก